วิธีการดูสถานะการใช้ไฟของแต่ละห้อง เข้าที่หมวดผังห้อง ที่หน้าผังห้องนี้จะมีจุดแสดงสถานะการใช้ไฟของแต่ละห้อง โดยที่จุดสีเขียวแสดงว่าห้องนี้มีการใช้ไฟอยู่ณขณะนี้ จุดสีเทาแสดงว่าห้องนี้ไม่มีการใช้ไฟ จดมิเตอร์ เราสามารถกดเรียกอ่านค่าข้อมูลทีละห้องได้ โดยกดที่ปุ่มสัญลักษณ์ด้านขวามือของห้องนั้นๆ หรือเราต้องการอ่านค่าข้อมูลทีเดียวทุกห้องได้ โดยกดที่ปุ่มอ่านข้อมูลดิจิตอลมิเตอร์ เมื่อเรากดปุ่มนี้แล้ว ระบบจะมีแจ้งบอกวันและเวลาที่มีการอัปเดตล่าสุดให้ด้วยค่ะ จากนั้นเราสามารถกดบันทึกข้อมูลเพื่อมาทำบิลได้เลยค่ะ วิธีการดูภาพรวมการใช้ไฟฟ้า สามารถดูได้ที่หมวดมิเตอร์ไฟฟ้า หมวดนี้จะแสดงข้อมูลมาเป็นกราฟเพื่อให้เห็นการใช้งานในแต่ละวัน สามารถดูสรุปปริมาณการใช้ไฟทั้งหมดของทางหอพัก และการใช้ไฟในแต่ละห้อง และยังสามารถดูภาพรวมของรายห้อง โดยเลือกห้องที่ต้องการดูข้อมูลได้เลยค่ะ ภาพรวมการใช้ไฟฟ้ารายวัน โดยหมวดนี้ระบบจะมีการสรุปข้อมูลเป็นกราฟ เพื่อให้เห็นการใช้งานได้อย่างง่ายขึ้น มีการสรุปปริมาณการใช้ไฟฟ้าทุก สิบห้า นาที ทุกชั่วโมง และยังสามารถเลือกห้องที่ต้องการทราบได้เลยค่ะ วิธีการดูค่ารายงานการใช้ไฟฟ้า เลือกวัน เวลา และห้องที่ต้องการทราบ จากนั้นระบบจะมีการดึงค่าการใช้ไฟฟ้าออกมาให้ ระบบจะคำนวณส่วนต่างและค่าไฟฟ้าให้เลยอัตโนมัติค่ะ วิธีการให้ระบบดึงค่ามิเตอร์อัตโนมัติ เข้าที่ตั้งค่าหอพัก ดิจิตอลมิเตอร์ กดเปิดการจดมิเตอร์อัตโนมัติ กำหนดวันและเวลาที่ต้องการให้ระบบดึงค่า จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ